วันพฤหัสบดีและวันศุกร์นี้เจ้าชายวิลเลียมจะเดินทางไปร่วมพิธีเสกสมรสและจะพักค้างคืนจากเคทมิดเดิลตันครั้งแรกนับตั้งแต่ประกาศเป็นมะเร็ง นับตั้งแต่การประกาศมะเร็งของเธอเมื่อวันที่ 22 มีนาคมเคทมิดเดิลตันสามารถไว้วางใจการสนับสนุนจากคนใกล้ชิดของเธอและโดยเฉพาะอย่างยิ่งจากสามีของเธอ ฉันคิดว่าอาการของฉันไม่ใช่มะเร็ง อย่างไรก็ตามการทดสอบที่ดำเนินการหลังการผ่าตัดพบว่ามีมะเร็ง ทีมแพทย์ของฉันจึงแนะนำให้ฉันรับเคมีบำบัดเชิงป้องกัน และตอนนี้ฉันยังอยู่ในขั้นเริ่มต้นของการรักษานี้ เธอสารภาพ เพื่อไม่ให้ภรรยาของเขาอยู่ตามลำพังและมาอยู่ด้วยทุกวัน เจ้าชายวิลเลียมจึงไม่ลังเลที่จะจัดตารางเวลาของเขาและละทิ้งพันธกรณีบางประการของราชวงศ์ เจ้าชายวิลเลียมทรงย้ายออกจากเคทมิดเดิลตัน แต่ในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา ดูเหมือนว่าเคทมิดเดิลตันจะไม่ต้องการเขามากนักอีกต่อไป ที่จริงแล้ววันพฤหัสบดีและวันศุกร์นี้ พระราชโอรสของพระเจ้าชาลที่ 3จะเดินทางในคอร์นวอลล์ซึ่งเป็นเทศมณฑลที่ตั้งอยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของอังกฤษ ตามข้อมูลจาก Daily Mail นี่จะเป็นครั้งแรกที่เจ้าชายวิลเลียมพลัดพรากจากที่รักของเขานับตั้งแต่ประกาศอาการป่วย สุขภาพของเคทมิดเดิลตันดีขึ้นไหม อย่างน้อยนั่นคือสิ่งที่ใครๆก็คิด ความเต็มใจของเขาที่จะใช้เวลาหนึ่งคืนห่างจากเจ้าหญิงเป็นตัวบ่งชี้ที่ดีที่สุด แต่เจ้าหญิงแห่งเวลส์อาจจะอยู่บนถนนที่จะฟื้นตัว เราสามารถอ่านได้ในแท็บลอยด์ของอังกฤษ เจ้าชายวิลเลียมทรงแจ้งข่าวเกี่ยวกับพระมเหสีของพระองค์ หากเจ้าหญิงแห่งเวลส์ทรงประสงค์ที่จะรักษาความรอบคอบเกี่ยวกับการรักษาและความคืบหน้าของโรคมะเร็ง เจ้าชายวิลเลียมก็ทรงให้ข่าวที่น่าอุ่นใจเมื่อเร็วๆนี้ เมื่อวันที่ 30 เมษายน ขณะเดินทางในเมืองซีแฮมในเขตเดอแรมบิดาของจอร์จชาร์ลอตและหลุยใช้เวลาตอบคำถามต่อไปนี้ จะรังเกียจไหมถ้าฉันถามคุณว่า คุณเป็นภรรยาและลูกๆของคุณเป็นยังไงบ้างถามผู้หญิงชื่อจูลี่เคน ทุกอย่างเรียบร้อยดีขอบคุณใช่พวกเราสบายดี เขาตอบเพียงพอที่จะทำให้อังกฤษสบายใจ